พาเพื่อนๆมารู้จักจัตุรัสคนรักนาฬิกา Place Vendôme นอกจากนาฬิกาก็ยังมี
โดม
high jewelry เต็มไปหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าย่านนี้หรูหราที่สุดในปารีสและถ้าเกิดพูดถึงคนรักนาฬิกาอย่างเราๆแล้ว
แล้ว
ย่านนี้ถือได้ว่าเป็นสวรรค์เลยนะครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าย่านนี้มี
ครับ
headquarter ของหลายๆแบรนด์เนี่ยมารวมตัวกันอยู่ในจัตุรัสแห่งนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Patek Philippe Rolex และวันนี้ผมก็มาที่
นะครับ
Rolex เป็นร้านแรกนะครับ ร้านนี้สาขานี้ใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่ขนาดนี้ไม่มีของก็แปลกแล้วนะครับ ซึ่งเซอร์ไพรส์สุดๆนะหลังจากเดินเข้าหลายๆร้านนะฮะของ
นะฮะ
Rolex ในยุโรปนะครับ ก็บอกได้เลยนะฮะว่าร้านนี้เป็นร้านเดียวที่มีสินค้าพร้อมขายเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่Datejust แบบที่ที่อื่นนะครับ มี โอ พี ขายเลยนะฮะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้โชคดีมากนะครับ ผมได้หน้า ยี่สิบแปด มา ซึ่งก็ถือว่าเล็กไปสำหรับแฟนผมนะครับ ก็เสียดายไม่ได้จัดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมองไปรอบๆแล้วก็มีร้านหลาย ๆ ร้านที่เราเข้าไปมานะครับ มากันที่Patek Philippe นะครับ Patek Philippe ผมบอกเลยนะฮะ คนที่เป็น manager สาขาน่ารักสุดๆนะครับ helpful ให้ความรู้ให้ความช่วย